พอเตอร์ความขี้ลืมซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลืมซื้ออ่า ลืมซื้อข้าวกูดกูด ข้าวกูดกูดอันยังไงเนาะเดี๋ยวปาไปดูข้าวกูดกูด บ่ใจอันนี้บ่ใจช่องนี้บ่ใจ ช่องเข้าช่องเข้าต้องช่องนี้ ช่องเข้ากูดกูด เอ่อกูสกูส อันนี้ไม่ใช่ เอ่อมันจะแก่นน้อยๆเนาะ อ่านี่ มันก็บ่ใจก้า เดี๋ยวโลโลหาเนอะข้าวกูดกูดอันยังไง อันนี้อยู่ อันนี้แหละอันนี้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  คิดว่าอันนี้ อ๋ออันนี้บ่ใจอันนี้มันผสมแล้วอยากได้เป็น เป็นข้าวเฉยๆอะ อันนี้ถือว่ามา ดูคลิปวิดีโอข้าวเมืองนอกเนาะที่เปิ้นมีขาย อันนี้คือนัวคือนัวมีที่บ้าน กูสกูส เอ่อ อ่านี่ไงกูสกูส นี่ เอ่อกูสกูส กูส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  แต่เราจะเอากูสกูสแบบไหนล่ะ กูสกูสบีโอหรือว่ากูสกูสปกติ เออมีข้าวไทยเฮาด้วยนะนี่ไงข้าวไทย โอเค ไปละได้กูสกูสละ อ๋อนี่แหละ